ส่วนช่วงนี้ค่ะไม่พอสงขลาเรา วานักเลยใช่ไหม
อ่ะ
พัทลุงก็ไม่แพ้กันค่ะเขามีการจัดงานลาวซึ่งทางจังหวัดพัทลุงค่ะเขาจัดมหกรรมเมืองลุงเท่กินเที่ยวเทเสน่ห์ชุมชนยลวิถีกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ท่องเที่ยวค่ะ
ว้าว
จังหวัดพัทลุงค่ะจัดงานเมืองลุงเท่กินเที่ยวเทเสน่ห์ชุมชนยลวิถีนี้ลองเลยพิธีเปิดของเขาจัดมา
อลังการ
เปิดมาหุ่งควัน
อือนั้น
<laughs> ไม่หน่อยนานะคะเขาจัดภายใต้โครงการส่งเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวชุมชนอย่างรับผิดชอบบนฐานนิเวศและก็วัฒนธรรมค่ะเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนพัทลุง Go Green Festival ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวและการเผยแพร่ข้อมูลด้านการท่องเที่ยวของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงให้เป็นเทโรจักแพร่หลายแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงรวมทั้งสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารผลิตภัณฑ์ของฝากของที่ระลึกจำนวนทั้งแม่เนี่ย100 ร้านค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการแข่งขันประกวดอาหารพื้นถิ่นการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นของจังหวัดพัทลุงแล้วก็มีการแสดงดนตรีจากเยาวชนการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะซึ่งงานมหกรรมเมืองลุงเทกินเที่ยวเทเสน่ห์ชุมชนยลวิถีจัดวันนี้เป็นวันสุดท้าย
อยากไป
ยังไปได้เลยนะคะที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติร.9อยู่ริมทางรถไฟที่ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนั่นเอง
ไปปะ
เริ่มเลย
วันสุดท้ายใช่ไหม
วันสุดท้ายอย่างท่านเที่ยวพัทลุงเสร็จ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดอยู่เลย
ชายเนี่ยพอจบรายการตี 9:30ใช่ไหม
ค่ะ
นางรถจังหันย้ายไปพัทลุงไปเที่ยวงานเสร็จปุ๊บก็ลบมาเที่ยวงานเกษตรต่ออย่างท่านเลย
ชั่วโมงนึง